อะไรเอ่ยมาแบบเบาๆกลิ่นตุตุแต่เวลาเกิดเหตุรุนแรงหลายร้อยเท่าคุณคิดว่าอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณต้องคิดดีๆนะทุกบ้านต้องมีและทุกบ้านต้องใช้ระวังให้ดีค่ะเรามาฟังกันดีกว่าเวลาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ประกันจะจ่ายอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ 1. กรณีที่สถานเปิดเป็นธุรกิจคุณได้ทำประกันเอาไว้เวลาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้แก๊สรั่วแบบนี้ประกันก็จะจ่ายให้จ่ายในส่วนของภัยระเบิดคุ้มครองอย่างไรคะคุ้มครองตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินทุนประกันที่คุณได้ซื้อเอาไว้ทำหรือยังไปดูซิ 2. กรณีที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยกรณีที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ประกันคุ้มครองและก็จ่ายให้ด้วยค่ะจ่ายในส่วนของภัยระเบิดเช่นกันจ่ายเท่าไหร่คะซื้อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นคุ้มครองตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินทุนประกันที่คุณได้ซื้อไว้ค่ะ 3. ต้นเหตุมาจากที่ไหนไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าคุณเกิดระเบิดจากที่บ้านของคุณทำประกันเอาไว้ประกันก็จ่ายให้คุณเช่นกันค่ะเห็นไหมคะข้อดีของการทำประกันวันนี้กลับไปถามตัวคุณเองก่อนซิว่าคุณได้ทำประกันอะไรเอาไว้ตัวคุณจะเป็นต้นเหตุหรือตัวคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาแบบเบาๆแต่เวลาเกิดเหตุหลายร้อยเท่าฉะนั้นประกันช่วยคุณได้เวลาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมานะคะคุณฉัตรติวเตอร์ประกันประกันเป็นเรื่องง่ายเดี๋ยวจะแนะนำให้ค่ะว่าประกันคุ้มครองอะไรอย่างไรบ้างทักมาค่ะ